ฉันมีคำถามนะ พวกเธอรู้จักการ์ตูนที่มีตอนที่สูญหาย หรือว่าเกมที่มีเวอร์ชั่นหายไปบ้างไหมล่ะ Minecraft เองก็มีเวอร์ชั่นแบบนั้นเหมือนกัน และฉันบอกได้เลยว่ามันน่ากลัวมาก เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ฉันจะอ่านเรื่องนี้ให้พวกเธอฟังเอง เกี่ยวกับเวอร์ชั่นของ Minecraft ที่หายไป
พวกเรารู้อะไรเกี่ยวกับ Minecraft บ้างล่ะ มันสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันเก้า โดย Notch มันมีเวอร์ชันสักประมาณ สามพัน กว่าเวอร์ชันได้มั้ง เรารู้ว่าทุกๆเวอร์ชันไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงได้ผ่านตัว Launcher เวอร์ชันพวกนั้นเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตมานิดหน่อย หรือการประมวลผลแย่ แต่มันมีเวอร์ชันที่เรียกได้ว่าสูญหายไป นี่คือเวอร์ชันที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ทั้งผ่านเครือข่ายและ Launcher หนึ่งในนั้นจะถูกพูดถึงในวันนี้ Error สี่สองสอง เป็นเวอร์ชั่นที่สูญหายและน่ากลัวที่สุดของเกมโปรดของพวกเรา แต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ก่อนหน้านี้มันเป็น snapshot ของเวอร์ชันที่ไม่รู้ที่กลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนเกมนี้ไปเลย ในเวอร์ชันนี้โค้ดทั้งหมดของเกมถูกเขียนขึ้นมาใหม่หมด แต่มีบางอย่างผิดแปลกไป เกมนี้มันกลายมามีชีวิต และเริ่มจะทำทุกอย่างที่มันต้องการ ฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีชื่อแปลกๆ จึงปรากฏตัว ในจุดจุดหนึ่ง เกมนี้ก็หายไป เหมือนกับว่าไม่เคยมีอยู่มาก่อน แต่เมื่อมันกลับมาอยู่ในโลกออนไลน์ คุณก็สามารถดาวน์โหลดมันได้ เมื่อเปิดเวอร์ชันนี้ขึ้นมา เราจะพบกับหน้าหลักของเกมที่พังทลาย และปุ่มหลายปุ่มก็ไม่ทำงาน คุณสามารถสร้างโลกในโหมดเอาชีวิตรอดได้เท่านั้น เวอร์ชันนี้แรกๆจะดูสงบสงบไม่มีอะไรมาก แต่มันจะเริ่มมีอะไรมากขึ้น เริ่มจากเสียงต่างๆที่เปลี่ยนไป จนไปถึงตัวข้อผิดพลาด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้คือ ไอเทมที่รวมกันอยู่สามารถเปลี่ยนจำนวนได้ บล็อกไม่มีชื่อ จำนวนค่าประสบการณ์ในหลอดเปลี่ยนได้ และอื่นๆ แทนที่จะเป็นเพลงแบบปกติ ก็กลายเป็นเสียงหลอนหูแปลกๆ ที่จะทำให้ทุกคนกลายเป็นบ้าได้ คุณไม่สามารถเดาได้เลยว่าเกมนี้จะทำอะไรได้ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในเกมนี้นะหรอ คุณจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น คุณจะโดนดันและไม่ได้รับ damage บางทีตอนกลางวันก็เปลี่ยนเป็นตอนกลางคืน คุณจะได้เอฟเฟกต์มาแบบสุ่ม เมื่อคุณทำลายบล็อก บางทีลาวาหรือน้ำจะออกมา เมื่อคุณวางบล็อก มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่นได้ เช่นบล็อกเพชร บล็อกฟักทอง หรือแม้แต่ Command Block ฟ้าผ่าในท้องฟ้าโล่ง เมื่อคุณอยู่ในไบโอมทะเลทราย คุณจะเห็นกระบองเพชรลอยได้ แม้แต่ในไบโอมบึงน้ำ คุณก็จะเห็นใบบัวลอยอยู่บนอากาศ เมื่อคุณปลูกผัก คุณจะเห็นซีดลอยอยู่บนอากาศ เมื่อคุณสร้างโลก สตีฟจะไม่มีหัวหรือมีก็ได้ เมื่อคุณ craft item คุณจะสามารถแทนที่ไอเทมอื่นได้ เช่น บล็อก redstone หรือขนมปัง และจะมีข้อความแบบนี้ส่งถึงคุณในแชท เสียงกรีดร้องอาจจะโผล่ขึ้นมาด้วย Glitch หรือ Error สี่สองสอง แล้วแต่ว่าจะเรียกแบบไหน เมื่อสิ่งมีชีวิตนี้ปรากฏตัวต่อหน้าคุณ มันจะฆ่าคุณ และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหนีหรือฆ่ามัน แต่ถ้ามีเตียงก็สามารถเกิดใหม่ได้อย่างปลอดภัย สิ่งมีชีวิตนี้ crash เกมของคุณได้เหมือนกัน เริ่มจากมันจะปรากฏตัวต่อหน้าคุณพร้อมเสียงพังๆ หลังจากนั้นสัญลักษณ์สีแดงใหญ่ๆจะปรากฏในแชท และหลังจากนั้นเกมก็จะ crash ไป แล้วเวอร์ชันนี้มันมาตอนไหนนะหรอ มันมาเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ เด็กชายคนหนึ่งชื่อว่า Alexander นั่งเรียนอยู่ จนทันใดนั้นมีคนแปลกๆที่ใช้ชื่อเล่นแปลกๆคนหนึ่งส่งข้อความหาเขา เขาส่งวิดีโอให้เขาชื่อว่า Minecraft Error สี่สองสอง ห้าสี่ สี่ห้า ห้าสาม ห้าสี่ ในคำอธิบายใต้คลิปมีลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ที่อ่านไม่ค่อยเข้าใจ แต่หลังจากนั้นกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่ไฟล์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็น Minecraft ที่นรกสุดๆ และหลังจากที่เปิดได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เขาก็ต้องเสียใจที่เปิดมันขึ้นมา เนื่องจาก Creepypasta เรื่องนี้สั้นมาก และมีตัวเกมให้ดาวน์โหลดอยู่จริง วันนี้ผมจึงจะมาลองเล่นเวอร์ชันนี้ให้ทุกคนดูกัน ขอเตือนก่อนว่า ในคลิปต่อไปนี้ จะมีเสียงซ่าแสบหู ถ้าหากว่าใครทนไม่ได้ ให้รีบกดออกคลิปไปซะ ก็เข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน Error สี่สองสอง แล้วนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้อัดไปแล้วรอบนึงนะ เพิ่งอัดไปเมื่ออัดอัดไว้ได้ไม่นานนะครับผม เพิ่งตัดไม้อะไรเองนะ ก็เพิ่งมารู้ตัวนะผมว่าอยู่ๆโปรแกรมอัดเรามันก็หยุดไปเฉยเลย หยุดไปเองเฉยเลยนะผม แล้วก็ตามที่บอกนะก็คือเข้ามาก็แบบเนี่ยกดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะ ก็ option ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ผมก็มาปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนนี้นะครับผม เมื่อเรากดเข้าไปใน Single Player อะคือมันมีพวก World ที่เราเคยเล่นไว้ด้วยเว้ย แต่คือมันแปลกมากที่มันมาแค่ห้า World อะซึ่งเราเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเรากดเข้าไปเราโดน jump scare อะไรหรือเปล่านะ เราอยากลองอยู่นะ เอาเอาเป็นว่าเราขอลองหน่อยแล้วกันนะ อุ้ย โอเคนะครับผมเราก็กลับมาอีกครั้งหลังจากที่ตะกี้นะครับผมที่เราอัดไปนะก็คือพอเรากดเข้าโลกที่มันแบบ มันไม่ใช่โลกที่ควรจะเล่นได้อะ เออเป็นแบบพวก world ที่เราสร้างทิ้งไว้อะมันก็นั่นนะครับผมเกมพังนะโอเคแล้วก็มา create new world ใหม่นะสร้างว่า error สี่สองสองนะครับผมปรับ game mode ไปได้ more world option ก็ไม่ได้นะครับผมนะ เรามาลองดู อันนี้อาจจะอัดไปแค่พอให้คลิปมันยาวพอนะครับผมเพราะว่าไอคลิปที่เราเล่ามาคือ อ่าเนื้อหามันน้อยมากเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องเล่าของสิ่งที่มันมีอยู่จริงอ่ะทุกคน เออ ซึ่ง ซึ่งอยากจะบอกว่าไอเวอร์ชันเนี้ยที่มันออกมาสู่สาธารณะเนี่ย คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่มันเคยมีจริงของโมแจงหรือมันเป็นแค่เวอร์ชั่นที่คนเขาสร้างมา เพื่อแค่จะแบบว่า อ่าให้ให้มันแบบ เพื่อเพื่อให้มันแบบหลอนๆนะ คือเพราะว่าพวกฟิสิกส์อะไรต่างๆเนี่ยแบบการเล่นนะคือถ้ามันลองเล่นน่ะการควบคุมอะไรมันจะเหมือนกับ Minecraft ปกติหมดเลยนะทุกคน ก็คือครั้งนี้เราเราเกิดมาในโลกที่มันแบบ น่ากลัวกว่าเดิมเพราะว่าไม่มีสิ่งมีชีวิตอะไรเกิดมาเลยอะ ตะกี้อ่ารอบที่อัดไปแล้วแล้วแล้วมันหยุดอัดไปอ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตอนนั้นเกิดใน biome swamp นะทุกคนตอนนี้มาเกิดใน biome plain นะ ก็สภาพโลกมันก็จะ เหมือนเหมือน Minecraft เวอร์ชันเก่าๆหน่อยนะก็คือมัน base มาจาก Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด นะครับผมเวอร์ชันเก่ามากนะ เป็นเมื่อประมาณ ห้าหกปี หกเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ ไม่น่าจะหกเจ็ดปีที่แล้วอาจจะเก่ากว่านั้นสิบปีที่แล้วได้มั้งไม่รู้ดิ ไม่ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็มาลองตัดไม้ดูก่อนนะทุกคน แล้วก็ในในเกมเนี่ยมันจะมีเสียงซ่าๆอะไรสักอย่างด้วยนะก็คือ ไม่แน่ใจว่ามันจะกลบเสียงพูดเราหรือเปล่านะแต่ถ้าถ้าหากว่ามันกลบเสียงพูดเราก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเออแล้วรอบก่อนในนี้ที่เราเกิดมาคือเราเกิดมาพร้อมกับสตีฟที่ไม่มีหัวเลยนะแต่รอบนี้เราเกิดมาพร้อมกับสตีฟที่มีหัวนะทุกคน โอเค ก็ อ่า โอ้อะไรอะ biome ทะเลทรายเหรอ ใช่ biome ทะเลทรายตามที่เล่าไปนะครับทุกคนว่า เมื่อไป biome ทะเลทรายแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่จะเห็นอ่าแคคตัสลอยได้นะครับผม อย่างนี้เลยนะ ไม่เคยมาเล่น บอกตรงว่าไม่เคยมาเล่นเวอร์ชันของเกมที่มันแบบหลอนๆแบบนี้เลยนะ อู้ ได้แคคตัส แคคตัสมีชื่อแต่สองอย่างนี้ไม่มีชื่อ ถ้าเป็นแคคตัสที่มันอยู่บนพื้นดินนะ อุ้ย ก็มีชื่อ เอ๊ะ วาง วางได้ทุกที่เลยเหรอ วางได้ทุกที่เลยแฮะ นี่ก็เป็น curse อีกอย่างนึง เรามองไม่ได้ด้วยดิว่าอาหารเราจะหมดตอนไหน โอเค เราก็เอาเนื้อแกะมากินไม่ได้ด้วยเพราะว่าเวอร์ชันนี้ยังไม่มีเนื้อแกะนะ ทำได้แค่เอา อ่า ขนมันมาทำเป็นเตียงนอนนะครับผม โอเค เวอร์ชันนี้ก็ยังตีแกะง่ายอยู่นะ เพราะว่ายังตีรัวได้อยู่นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราทำเตียงนอนไว้ก่อนเผื่อมีตัวอะไรโผล่มานะ โอเค แต่ว่าพวกแบบไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นที่เวอร์ชันเก่าอยู่แล้วหรือเปล่านะ เพราะรู้สึกว่าการ อ่า การหมุนอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่รู้ดิมันแปลกๆนิดนึงอะ เวอร์ชันเก่ามันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ เคยลองย้อนกลับมาเล่นเวอร์ชันเก่าอยู่นะ แล้วก็แบบเวลากด inventory อะไรอย่างเงี้ย คือเมาส์มันไปอยู่ตรงซ้ายล่างตลอดเลยนะ ไม่รู้เพราะอะไร นะ โอเค โอ้ย เอาจริงก็แอบกลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าอาจ อาจจะมาอัดสักประมาณสิบนาทีพอให้มันพอมีอะไรให้ดูนะ เพราะว่าที่เล่าเรื่องมามีแค่ประมาณ อ่า ที่เล่าเรื่องมา เล่า เล่ามาได้แค่ห้านาทีเอง เพราะเรื่องมันสั้นมาก ก็ตามที่บอกนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เอาเรื่องจริงๆอะมาเล่าให้ฟังในเว็บ Creepypasta คืออันเนี้ยมันหาโหลดได้จริงนะทุกคน เนี่ย อ่า เซฟไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อย่างนี้มันเซฟยังเนี่ย เวอร์ชันเก่าๆแบบนี้มันจะเซฟไหมอะ ไม่รู้ดิ โอเค เราทำขวานก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ อ่า อยากเห็นตามที่เขาบอกก็ทำโฮนะครับผม แล้วก็ไปปลูกข้าว Time to farm ไม่ได้เห็น achievement นี้นานมาก โอเค ลองดูว่ามันจะลอยฟ้าหรือเปล่านะ ฮึด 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 โอเค ไม่ลอย แล้วก็เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าอาจ อาจจะไม่มีอะไรที่มันแบบเหมือนพวกคนที่ทำว่าเจอ Herobrine นะ แบบวิ แบบที่ว่าแบบเล่นๆอยู่แล้วมีตัวอะไรมา มาแอบมองอยู่ในที่ที่ไกลๆอะไรเงี้ย มันไม่น่าจะมีนะ ถ้าตามที่เคยดูมาหรือว่าไปเห็นมาเนี่ย เอ่อ อ่านมาอะไรประมาณนี้น่ะ รู้สึกว่าถ้ามันมาคือมันมาทันทีเลยอยู่ตรงหน้าเลย แล้วก็ทำเกมเราพังเลยทุกคนนะ โอเค เสียงไอ้นี่ยังไม่มีเลย เสียงปลูกผักยังไม่มีเลย แล้วก็ไม่รู้ตัดไม้มาทำอะไรสร้างบ้าน โอเค เราก็ตัดไม้ไปก่อนเนาะ ตัดไม้ตัดไม้ อ่า อันนี้อาจอาจจะอาจจะไม่ตัดนะ ก็คือเอาเอาเอาไปลงทั้งดุ้นเลยนะ เพราะว่า เผื่อเผื่อแบบเผื่อมีตอนไหนที่มันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราไม่เห็นอะไรเงี้ย เผื่อคนเผื่อผู้ชมมาเห็นอะไรเงี้ย จะได้แบบช่วยกันบอกได้ว่าแบบเออตรงเนี้ยมีอะไรเกิดขึ้น มีอันนี้เกิดขึ้นนะ อันนี้เกิดขึ้นนะอะไรประมาณนี้นะผม โอ้ เห็นด้วยเว้ย durability อันนี้ที่มันขึ้นเพราะว่าเราเปิด durability ไว้ใน Minecraft เวอร์ชันปกติหรือเปล่ามันเลยขึ้นอะ ไม่แน่ใจ เอฟ สาม เออเขาบอก F เออใช่เขาบอก เอฟ สาม จะมองไม่ออกเลยนะ เอาจริงถือว่าเป็นเวอร์ชันเป็น fan-made เวอร์ชัน Minecraft ที่ทำออกมาได้ดีมากนะ เพราะว่าแบบการจำการจำลองฟิสิกส์หรือว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนเล่น Minecraft ของจริงเลยนะ รู้สึกว่ามันจะมีเวอร์ชัน Herobrine ด้วยนะครับผมนะ คนที่ทำเวอร์ชันนี้ออกมานะ ก็ถ้าถ้าอยากดูก็ อืมฮาโลวีนปีหน้าดีไหมนะ เอ๊ะ เราวิ่งไม่ได้ อาหารเราหมดแล้วเหรอ ใช่ละ โอเคเราต้อง งั้นเราขอกลับไปหาวัวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ารู้สึกอาหารเราจะหมดแล้ว โหแต่วัวก็อยู่ตั้งไกล แกะก็ไม่มีเนื้ออีก โอเค เอาตรงตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ย คือยังยังไม่หายขนลุกเลยนะ คือมันแบบ ด้วยความที่ว่าเราเล่น Minecraft มานานตลอดแล้วแบบพอมาเล่น Minecraft ในบรรยากาศที่มันเปลี่ยนไปเงี้ยมันทำให้รู้สึกแบบ แอบขนลุกอะ เออ ไอ้เวอร์ชันนี้มี critical hit ยังอะมีแล้วมั้ง ว่าเห็นเห็นดาวอยู่ อุ้ย อันนี้ partic ตะกี้ particle หมูนะ เออ particle หมูตาย มันขึ้นนานกว่าปกตินะ อุ้ย โอเค โห เวอร์ชันนี้ได้เนื้อน้อยอะ จำได้เวอร์ชันนี้มันยังเป็นแบบเนื้อตั้งแต่ อ่า ปริมาณเนื้อที่ drop ตั้งแต่ประมาณศูนย์ถึงสองอะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่สองถึงห้า นะ โอเค เราเดินไปต่อ ตอนนี้ยังไม่เจออะไรที่ผิดปกตินอกจาก อ่า แคคตัสลอยได้นะครับผม เราเหมือนเห็นเลือดตัวเองเหลือประมาณไม่กี่หลอดอะ อุ้ย อ๋อ ตกใจหมด นึกว่าตัวอะไร อุ้ย เมื่อกี้เรากระโดดออกไปได้ ตอน อ่า ตอนเอาไปเข้าโปรแกรมอัดก็อาจจะใส่ ใส่เพลงอะไรสักอย่างให้มันแบบไม่เงียบเกินไปนะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้เงียบหรอก แต่คือเสียงมันเป็นแบบเสียงเหมือนจอทีวีซ่าๆทุกคนแบบ อย่างเงี้ย นะ ก็เลยไม่รู้ว่า อ่า จะเอา จะเอาเข้ามาได้หรือเปล่านะ โอเค เราเจอโคพอดีเลย เรา เราไม่กล้าลงไปในเหมืองลึกๆกับทุกคน เพราะว่าแบบในเวอร์ชันนี้มันก็ยังมืดๆอยู่ เมื่อกี้เราเราเหมือนได้ยินเสียง เหมือนเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง นะ เราเราเหมือนได้ยินเสียงคนขุดตามเราอ่ะ มีใครได้ยินเหมือนเราปะ เราเหมือนได้ยินเสียงคนขุดตามเราอ่ะเราแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นเสียงเอ็กโคอ่ะทุกคนที่แบบตึกแล้วมันก็ตึกอีกรอบ เดี๋ยวเราลอง เราคิดไปเองปะวะ เริ่มขนลุกแล้ว ไม่ได้เราเราเอาเอาโคไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วคือแบบเราเราก็มาอยู่ใกล้ๆถ้ำซะด้วยนะ อุ้ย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  อะไรตีอุ้ยอุ้ย อ๋ออ๋ออาหารหมดอ๋ออาหารหมดอาหารหมด โอ้ตกใจหมดเลย โอ้ตะกี้ตกใจแบบขนขนลุกขนลุกกว่าตอนเล่น Home Sweet Home อีกอะ โอเค อ๋อตอนนี้แบบหัวใจเต้นเต้นแรงแบบ โอ้หัวใจเต้นไปทั้งตัวเลยอะโอ้ยทุกคน นะ ก็นะ ก็เริ่มจะมืดด้วยไปแล้วสินะ โอเค เดี๋ยวเรา โอเค โอเคอันนี้อาหารเราเต็มแล้ว มันจะมีอะไรแปลกๆไปอีกไหม ก็อยากลองลองเดินไปดูอะ เพราะตอนนี้เรายังไม่เจออะไรแปลกๆนอกจากไอเนี้ย นอกจากอ่าแคคตัสเนาะ เออเขาบอกว่าเวลาวางบล็อกเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนเป็นบล็อกอื่นได้ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนแฮะ โอเค งั้นเอาเป็นว่าเรา บอกตามตรงเลยนะทุกคนว่าว่าเรากลัวนะครับผมก็ถ้าหากว่าใครอยากจะมาลองเล่น Minecraft เวอร์ชันหลอนๆนี้เองนะ ขอท้าเลยแล้วกันว่าใครเล่นแล้วอัดคลิปมาลง YouTube จนแบบ จนไปเจอ E Error สี่สองสอง ได้อะเราแบบเราเราเรานับถือเลยอะเออ เรานับถือเลยอะนะก็ขอท้าให้ทุกคนมาลองเล่นกันนะครับผมนะ ซึ่งตามที่เราโหลดมาเวอร์ชันนี้ไม่มีไวรัสนะครับผมนะก็สามารถดาวน์โหลดมาได้เลยส่วนลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยเราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะทุกคนนะ โอเคนอนได้ไม่รู้ว่านอนแล้วมันจะตื่นขึ้นมาตอนกลางวันหรือเปล่า โอเคตอนกลางวัน โอ้ยกลัวหมดแล้วนะครับผม โอเคก็ สำหรับการมาลองเล่นนะ เราอาจจะเล่นไม่ไม่ถึงเจอ Error สี่สองสองนะทุกคน เพราะว่า อ่าเรากลัวนะครับผมเราเราเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มากนะ ก็เอาเป็นว่า ใครอยากเล่นก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับผมแค่นี้ขอไปแค่นี้นะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย